ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันกับผมเดชพสิทธิ์นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กันกับเกม Survive Overnight in a Bunker นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว Survival Horror เช่นเคยนะครับ ซึ่งวิธีเล่นก็คือให้ทำการตกแต่งหลุมหลบภัยหรือว่าบังเกอร์ แล้วก็ทำการ supply อาหาร แล้วก็เฟอร์นิเจอร์สามารถเจอได้ในร้านค้า แล้วก็ต้องเข้าไปในบังเกอร์ก่อนถึงเวลากลางคืน และอย่าลืมว่าตอนกลางคืนคือเวลาที่อันตรายที่สุด โอเคเข้าใจแล้ว เอาล่ะก็วันที่หนึ่งเอาล่ะเวลากลางวันนะอ๋อโอเคโอเคก็นี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวไว้อือหือยังไม่ทันได้ออกไปข้างนอกเลย เอาล่ะก่อนอื่นเลยนะผมโอ้โหอ๋อต้องปิดแล้วต้องปิดบังเกอร์โอเคฝนกดนี่ว่าอ๋อฝนพิษส่วนอันนี้ก็คือเป็นการขยายบังเกอร์ คือการขยายบังเกอร์คือต้องรอด2คืนก่อนเอาล่ะ เอาล่ะก็เหมือนเป็นฝนพิษ เอาล่ะ คือเหมือนเราต้องรอให้ถึงเช้าถึงจะสามารถออกไปได้ เพราะว่าตอนนี้คือมันยังออกไปไม่ได้ ถ้ามันเขียนว่า dangerous outside แปลว่าเราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้เลย คือเหมือนเราต้องรอจนกว่าจะถึงเช้า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอข้ามไปยังตอนที่ถึงเวลาเช้าละกันนะ เอาละครับก็ ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาเช้าแล้วแหละ ถ้าเป็นเวลาเช้าเราจะสามารถออกไปข้างนอกได้ เอาละ ใกล้ถึงเวลาเช้าแล้ว ผมว่าน่าจะถึงเวลาเช้าเช้าสักนิด ใกล้แล้ว ใกล้ถึงแล้ว และแล้วในที่สุด เอาละ นี่เลยตอนนี้ก็ นี่คือร้านค้านี่นะ พบฟูมา เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูเฟอร์นิเจอร์กันก่อนเลย ดูสิว่าผมพอจะสามารถเอาอะไรไปตกแต่งบังเกอร์ได้บ้าง มีเตียงนอนนี่นา เอาล่ะ ผมขอเอาเตียงนอนละกันนะ ต้องเริ่มจากเตียงนอนก่อนเลย นี่บังเกอร์ผมมันอยู่ไกลด้วยนะเนี่ย นี่เลย นี่เลยเตียงนอน นี่ไงตรงนี้มีกระท่อม เอ ไในกระท่อมมันน่าจะมี นะ พวกอาหารหรืออะไรพวกนี้นะ นี่เลย อันนี้คือรถยนต์ อันนี้เราสามารถที่จะซื้อพวกรถยนต์ได้ด้วยแฮะ แต่แน่นอนแหละว่า ก็นั่นแหละนะ เอาล่ะใกล้ถึงเวลากลางคืนแล้วนะ น้ำโซดา นี่เลย โอเค นี่เลย สดชื่นหน่อย เอาละเวลากลางคืนใกล้มาถึงแล้วแหละ และเมื่อเวลากลางคืนมาถึงคือประตูบังเกอร์จะปิด ปิดประตูบังเกอร์ก่อน เอาละดูซิ ไฟดับ ไฟดับ เอาละก็ โหมืดนะเนี่ย บังเกอร์ก็มีไฟแค่เนี้ย เหมือนเดิมนะผมจะขอตัดไปเลย ผมจะขอตัดไปตอนที่ถึงเวลาเช้าแล้วกันเอาล่ะเวลากลางคืนมาถึงแล้ว เวลากลางวันสิ เวลากลางวันมาถึงแล้ว มันให้เรามองหา ซัพพลายนะ เอาล่ะดูสิว่าวันนี้ผมจะเอาอะไรไปตกแต่งดีนะ ผมจะเอาอะไรไปตกแต่งบังเกอร์ดี เอาล่ะของที่ผมจะเอาไปตกแต่งบังเกอร์วันนี้เป็น เดี๋ยวนะดูก่อน นี่ไงมีโซฟา ผมขอเอาโซฟาแล้วกันนะ บังเกอร์ผมมันอยู่ไกลด้วยนะเนี่ย คือผมต้องวิ่งไปไงแล้วก็ค่าความหิวมันเหมือนจะลดลงเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนผมเห็น เฮ้ยนี่ไงเหมือนผมเจอ พวกอาหารด้วยนะ ก่อนอื่นเลยผมขอตกแต่งบังเกอร์ก่อน เรียบร้อย เอาละทีนี้ผมต้องไปหาพวกเสบียงอาหารมาก่อน นี่ไงเจอแล้วเสบียงอาหาร เอาละก่อนอื่นเลยผมขอตุนเสบียงอาหารไว้ก่อน อ๋อเราสามารถดูกล้องได้ด้วยนี่นา เว้นทราเวลล็อก อือฮึ เอาละผมขอตุนเสบียงอาหารไว้เลย ลาปิดวิทยุก่อน และระหว่างนั้นผมจะต้องไปหาเสบียงอาหารมา เอาละใกล้ถึงเวลามืดแล้ว เอาละเอาเสบียงอาหารไปไว้ในบังเกอร์ก่อน ปิดประตู เอาละได้เวลาปิดประตูบังเกอร์แล้ว เดี๋ยวโดนหนีบ <laughs> ปิดประตูบังเกอร์สิเฮ้ย โอเคปิดเรียบร้อย อ๋อมีชั้นใต้ดินด้วยเหรอเนี่ย นี่มันบังเกอร์ นี่มันสุดยอดบังเกอร์มากเลยนะเนี่ย เอาละและมี โอ้ ดูสิ มีสารพิษ ครั้งนี้เราเจอสารพิษว่ะทุกคน มีสารกัมมันตรังสี คืนนี้เราต้องเจอกับสารกัมมันตรังสี เอาละระหว่างนั้นผมขอดูกล้องได้ไหม คือไม่น่ามีอะไรแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม เอาละผมก็น่าจะขอเล่น3คืนก่อนละกันนะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นอีก เอาละครับก็เวลาเช้ามาถึงแล้ว เอาละเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อน โอ้ดูสิทุกคน ตอนนี้เราสามารถที่จะมีรถยนต์ นั่นก็คือนี่เลยครับ จักรยาน โอ้เราสามารถขี่จักร นี่คือเราสามารถ นี่คือรถ นี่คือยานพาหนะนะ ก็คือจักรยานนั่นเอง ซึ่งเราสามารถที่จะ โอ้ดูสิ ผมว่ามันรวดเร็วกว่าด้วยนะเนี่ย เอาล่ะ ผมขอไปดูเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมหน่อยละกันนะ โอ้ย เดี๋ยว ขอไปดูเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมก่อนละกัน ก่อนปิดคลิป แต่ว่าข้อเสียของจักรยานคือเวลาผมกดเลี้ยวนะ มันเลี้ยวยากอะสิ ไม่ใช่ไรหรอก มันเลี้ยวยากนะ เอาล่ะ ทีนี้ผมขอดูหน่อยว่า ผมจะเอาอะไรไปตกแต่งบังเกอร์ดี ก่อนปิดคลิปนะ ผมขอเอาโต๊ะละกัน ผมขอเอาโต๊ะไปตกแต่งบังเกอร์ก่อนปิดคลิป แล้วก็เหมือนเดิมนะ ตุนเสบียงอาหารเอาไว้ ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน แต่ว่าเราจะไม่สามารถใช้จักรยานได้เลย นะ เรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่เลย เอาล่ะ ทีนี้ก็ นี่ไงน้ำโคลา เอาล่ะ ผมจะเอาน้ำโคลาไปไว้ในบังเกอร์ โอเคทุกคนก็ ผมขออนุญาตหยุดพักไว้แค่นี้ก่อนละกันนะทุกคนนะ เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ